ป๊าด พี่น้อง บ่เห็นโดนแล้ว <laughs> บ่ได้อยู่บ้านเป็นกะละกะซัง เบิ่งปลีกล้วยยักษ์ผู้ข้าเกิดขึ้นอีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยังบ่ออกอีกประมาณสองหวี โอ้ย ได้อีก 10 หวีเนาะ นี่พี่น้องเบิ่งเกิดใหม่อีกละ ปลีกล้วยเนาะ นี่ละปลูกแล้วก็ได้กินได้อยู่ ได้ขายพร้อมพุ้นละพี่น้องเนาะนะคะ ลางเทื่อก็เอามาเฮ็ดกล้วยฉาบเนาะ นี่อีกเครือหนึ่ง นี่ โอ้ย ควันตลบอบอวน เอา ทีนี้ก็มาเบิ่ง นี่เป็นปืนมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม นี่ ก็เกิดจากฝีมือเกษตรล้วนๆของเฮานี่ล่ะ อยู่รอบรั้วเฮาเนาะพี่น้องนะคะ นี่ก็เป็นต้นดอกไม้ที่ใช้สำหรับบูชาพระเนาะนะคะ นี่ ก็จะเป็นข้างบ้านเราเนาะนะคะ นี่มะพร้าวน้ำหอม นี่กล้วยเรา แล้วก็หวีใหม่เกิดขึ้น เครือใหม่เกิดขึ้นเนาะพี่น้องนะคะ ก็เป็นผักเกษตร ว่าสิย่างมาเบิ่งผักเกษตร ผักเกษตรหลายบ่เนาะ พอได้หักไปกินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิไปตำบักหุ่ง แล้วก็ยานางนี่ สำหรับไว้แกงเห็ดเนาะ นี่ อยากหยังก็กิน อยากหยังก็ได้กินเนาะ บ้านเฮา อีสานบ้านของเรา นี่ก็บอกนาว มะนาว มะนาวนะคะ นี่มะนาว มะนาวเกษตรเนาะพี่น้อง โอ้ย บ่อึดอยากอึดกินดอก อีสานบ้านของเฮาเนาะนะคะ ผู้ใดได้มาอยู่อีสานนี่ก็ โอ้ สุดยอดคือกันเนาะนะคะ อันนี้ก็คือฟืนเนาะ นี่มะพร้าวน้ำหอม นี่ บ้านเจ้าของนี่แหละพี่น้องนะคะ ปลูกเนาะ กำลังจะโตขึ้นนะคะ แล้วก็กล้วยเนาะนะคะ ขึ้นมาอีกสองหวีสองเครือเนาะพี่น้องนะคะ ฝั่งทางนั้นก็เอามาเฮ็ดกล้วยฉาบแล้วเนาะนะคะ ถืกฝนจะโค่นจักหน่อย หาไม้มาค้ำเนาะพี่น้อง เบิ่งตอนนี้ ตรงนี้ก็คือถืกแดด เมื่อตอนที่ก่อนฝนจะตกหน้านี้แดดจัดพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ปลูกตรงที่บ่มีน้ำเนาะ ก็จะเป็นแล้งๆแห้งๆเนาะ แต่ปลูกตรงไหนที่มีน้ำก็จะสวยนะคะ กล้วยน้ำว้าเขาจะชอบน้ำเยอะมากเนาะ ก็เลยเลือกที่จะปลูกตรงน้ำไหลตกเวลาเราล้างถ้วยเนาะนะคะ แล้วก็อาบน้ำเนาะนะคะ น้ำใช้จะออกมาส่วนนี้นะคะ ไม่ใช่ส้วมเด้อนะคะ ส้วมอยู่อีกฝั่งโน้นนะคะ ไม่เกี่ยวกันเนาะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะนำมาฝาก ก็คือเกษตรรอบรั้วเรานะคะ หนึ่งคลิปนี้เล่าสู่พี่น้องฟังว่าเป็นเกษตรที่ยายหอมปลูกทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะนาวนะคะ นี่มะนาวนะคะ กล้วยหอมทอง แล้วก็กล้วยต้นน้อยๆนั่นคือหอมทองนะคะ นี่หอมทองเนาะนะคะ แล้วก็มะนาวเกษตรเนาะนะคะ แล้วก็มะม่วงนะคะ นี่ก็มะม่วงเขียวเสวยนะ นี่ก็มะม่วงสามฤดู แต่แล้งจัดจนว่าเราตายป๋าเนาะนะคะ เพราะว่าเราแดดจัดเนาะนะคะ แล้วก็แห้งแล้งแล้วก็พอดีมีฝนตกมาเนาะนะคะ ก็จะเกิดมะพร้าวน้ำหอมขึ้นเนาะนะคะ แล้วก็เกิดกล้วยน้ำว้าขึ้นอีกสองเครือเนาะนะคะ นี่ก็คือเกษตรข้างบ้านเฮาเนาะนะคะ นี่ยายหอมปลูกเองเนาะนะคะ ก็เลยขอบคุณ อาชีพเกษตรกรทำให้เราได้กินได้ใช้บ้างเนาะนะคะ หวีละ 20 เนาะ กล้วยดิบเอาไปขาย เขาเจ้าก็ไปขาย 30 35 เนาะนะคะ ยกเครือเลยนะก็ได้เนาะนะคะ นี่ก็เป็นกะเพราเนาะ ข้างบ้านก็จะเป็นกะเพราเนาะ ยายหอมจะปลูกทุกอย่างแหละพี่น้องนะคะ เป็นกะเพรา เป็นใบมะกรูดนะคะ หรือจะเป็นตะไคร้ข่าอะไรเราปลูกหมดเลยนะคะ รอบรั้วรอบบ้านเราเนาะนะ ย่านางนะคะ เวลาเฮาสิเก็บแกงเห็ดแกงหยัง มื้อนี้ก็แกงเห็ดเนาะ นี่ก็ต้นขนุนเนาะนะคะ ขนุนนะคะ รอบรั้วเราเนาะนะคะ ไว้หนุนนะคะ ต้นคูน ต้นคูนนะคะ ค้ำคูณนะคะ แล้วก็ต้นขนุนเนาะนะคะ เป็นสิ่งที่อยู่หนุนหลัง มีคนช่วยเราอยู่ด้านหลังเนาะนะคะ แล้วก็หลังคาแดงยายข้าวหอมเนาะพี่น้องนะคะ หลังคาแดงเนาะ ก็คือสิ่งที่เฮ็ดขึ้นมาเพื่อบ้านยูทูบเฮาโดยตรงนะคะ ไว้สำหรับการไลฟ์แล้วก็การทำงานเนาะนะคะ ถ้าวันไหนไม่ได้อยู่บ้านก็จะออกไปหาลูกเนาะ ถ้าอยู่บ้านก็คือเฮ็ดงานในบ้านหลังนี้ล่ะนะคะ เอาแอร์เข้ามาใส่แล้วก็เฮ็ดในห้องเย็นๆ จักชั่วโมงหนึ่งก็ออกมา <laughs> แต่ว่าตอนนี้ไปหากินนำป่า เห็ดป่าหยังแหน่เนาะพี่น้อง หากินนำธรรมชาติเนาะ อีสานบ้านของเฮา ตอนนี้ก็ไปเก็บเห็ดมา แต่ว่าเมื่อกี้นี่เอาเห็ดมาแกง แล้วก็กลับมาดูซิว่าเราได้ลืมปิดแก๊สไหม ปรากฏว่าเราปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ สำรวจความเรียบร้อยเนาะนะคะ โอเค เฮาปิดแก๊สแล้วเนาะ ไก่น้อยเข้ามาได้จังใด เบิ่ง มาที่ โอ้ยเนาะ ก็เป็น กลับมาเบิ่งว่าเจ้าของได้ปิดแก๊สบ่ <laughs> มีความสงสัยเนาะ นี่คือปลีกล้วยที่ยายหอมปลูกเนาะพี่น้อง เราเกิดใหม่อีก อุ้ย น่าจะได้อยู่ดอกจัก 10 หวีอยู่ เพราะว่าเราเครือใหญ่ นี่ โอ้ นะคะ อุ้ย จะรอดไหมเนาะ เดี๋ยวหาไม้อะไรมาค้ำเนาะ ถึงจะอยู่ได้เนาะนะคะ ต้นใหญ่ต้น อู้ ดูลำต้นเด้อ ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวปลูก เดียวย้ายเป็น พี่น้องเชื่อหรือบ่เชื่อกะให้เห็นว่า กอหนึ่งมีบ่ต่ำกว่า 7 หรือ 10 เนาะนะคะ กอละ 10 ต้นเนาะนะคะ ประมาณนั้น แต่ก็ยังดกคือเก่าเนาะนะคะ นี่เกิดจากน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของบ้านเนาะ ให้ข้าวหอมนฤมลชาแนลนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ